กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้กับรายการ BGK Casting ครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเข้าค่ายกันนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่พวกแบบเข้าค่ายลูกเสือ เข้าค่ายคณิต เข้าค่ายวิทย์ เข้าค่ายธรรมะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ผมก็เลยตั้งตัวอย่างของการเข้าค่ายมาครับ ไปชมเลย ไป ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ยทำไมกูต้องมาเข้าค่ายตอนกลางคืน ใครมาวางกับดักเอาไว้ เฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย What the fuck โอ๊ย What โอ๊ย อีกแล้วเหรอที่มันเอาหนามมาวางเว้ย เฮ้ย อะไรวะใจเย็น ใจเย็นนะ โอเคถึงแล้ว เราต้องแอบเข้าค่ายเว้ย แบบเข้าค่ายลูกเสืออะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะ นี่มันที่ไหน กูต้องไปใช่ไหม โอเคไปนั้นครับ ช้ำดูแล ตัว เองด้วย
Get the car in place down here.
ดูแล
I'll lower the body onto it.
เองดีๆนะ คนที่อยู่ข้างนั้น ตัวเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยนี่มันเกม horror หรือเปล่าเนี่ยมึงอย่าเดินให้กูตกใจสิเฮ้ย เยี่ยมมาแล้ว เฮ้ยเอ้ย
Flashlight.
นั่นตัวนั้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 นเฮ้ย flashlight flashlight เดี๋ยวมา flashlight light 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 ตาแดงๆมันเต็มไปหมดเลย อย่าโจมตีกูนะ เราเป็นมิตรเพื่อน เราเป็นมิตรกัน อุ๊ย ใครผ่าน ใครมาฆ่าผ่าน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อย่าทำอะไรกูนะ เฮ้ย เฮ้ย กูว่าแล้ว มึงมีมีด มึงมีมีด มีมีด มีมีด มีมีดมึงหลบ หลบเหรอ หลบ หลบเหรอ หลบ เทพเหรอ เก่งเหรอ เก่งเหรอ เก่งใช่ปะ ใช้มีดเนี่ย เก่ง อุ้ย นี่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เก่ง เคาน์เตอร์เพน One Punch Man One Punch Man เข่า man ตีน man เอ้ย เอาบ่ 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 ไอ้นี่อีกตัว อีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอิสหายนู่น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 น้องงนกูไม่ใช้แล้วไม่มีกระสุนลืมไปว่าไม่มีกระสุนลืม ไปว่าเคย มีคาบมีคาบมีคาบคาบคาบเหรียญคาบอะไรคาบอะไรที่เด็กเกลียดคณิตคณิตคณิต1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่1 บวก 1 2ไงคณิตก็ตอบไม่ได้ไอ้ควาย นี่ นี่ยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตาย One Punch Man เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูต้องไปไหนอะ กูอะไรต่อกูยังไงต่อโอ้ยโอ้ยใจเย็น นี่อะไรนี่อะไรโอเค โอเคพังแล้วไปต่อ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  ไปเลยซิ่งกลับบ้าน โอ้ ยิงล้อยิงล้อยิงล้อ โอ้ยใจเย็นนะ เอาเปล่า นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว หาย นู่น ตุ้ม เอาบ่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 นี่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 ไม่มีปืนกูสู้ได้เลยเว้ย ซิ่งกลับบ้านสิครับจังหวะนี้ ออกไปไกลๆตีนไกลๆตีนเลยไป ว้า นี่แหละครับการเข้าค่าย โอเคไปละบ๊ายบาย